พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสดุดีบทที่ สิบห้า ข้อที่สอง ถึงข้อที่ห้า บันทึกว่า คือผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างหาที่ติมิได้ และปฏิบัติให้ถูกต้องตามธรรม และพูดความจริงจากจิตใจของตน ผู้ซึ่งไม่ใช้ลิ้นของตนในการนินทาว่าร้าย ไม่กระทำชั่วต่อเพื่อน ในสายตาของเขา คนถ่อยเป็นคนที่ถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม เขาให้เกียรติแก่ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า เขาเป็นผู้ที่มิได้ให้คนอื่นกู้เงิน โดยคิดดอกเบี้ย และไม่ยอมรับสินบน ต่อสู้ผู้ที่ไร้ความผิด ผู้ซึ่งกระทำสิ่งเหล่านี้จะไม่หวั่นไหวเป็นนิตย์ ข้อคิดจากพระวจนะ ชีวิตที่ไม่หวั่นไหวเป็นนิตย์ หนึ่ง ชีวิตที่ปฏิบัติตามพระธรรมของพระเจ้าจนไม่มีที่ติ สอง ชีวิตที่มีวาจาเป็นพร คือพูดความจริงด้วยความจริงใจ ไม่นินทาว่าร้ายใคร ไม่ทำชั่วด้วยวาจา สาม ให้เกียรติคนที่ยำเกรงพระเจ้า รังเกียจพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความถ่อยในทุกรูปแบบ สี่ เป็นคนเมตตาและรักความยุติธรรม ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ